หนุ่มๆอกหัก อิ้งค์วรันธรพูดขอบคุณพี่บุ๊คแฟนหนุ่มกลางคอนเสิร์ต อิ้งค์วรันธร 10 Year Concert ฉลอง 10 ปีเส้นทางดนตรีของนักร้องเสียงใส อิ้งค์วรันธรเปานิลนะครับ ก็ได้บรรยากาศได้ทั้งฟังเพลงเพราะแล้วหนุ่มๆเนี่ยก็ต้องอกหักดังเปาะเพราะว่าน้องอิงเนี่ยพูดครั้งแรกเลยถือว่าเป็นการเปิดตัวแฟนเลยก็คือพี่บุ๊คก็มานั่งชมอยู่ในฮอลล์ด้วย บอกว่าขอบคุณที่ช่วยเหลือที่ support กันมาตลอดมานะครับ ก็อยากจะบอกว่าพี่บุ๊คเนี่ยคือคนที่เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของเธอนะฮะ วันนี้ก็ฟินๆกันไปกับคลิปนี้นะครับ
การยืนตรงนี้มันก็มีทั้งแบบไม่ดีใช่ไหมแล้วก็มีทั้งดีมีทั้งวันที่เราเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่ว่า อิงรู้สึกว่าอิงเติบโตมา แล้วก็มีเขาแบบคอยให้กำลังใจจริงๆนะคะอิงอาจจะไม่เคยพูดถึง เลย แต่ว่าวันนี้ขอ ขอบคุณมากๆที่ เป็นกำลังใจที่ดีให้เสมอนะคะแล้วก็ ขอบคุณมากๆค่ะพี่บุ๊ค ค่ะ กลัวโอบีจับหน้ามากแต่ว่า ไม่ต้องก็ได้นะ ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณนะเธอขอบคุณนะ โอเค ต่อไปนะคะขอบคุณ แฟนคลับของอิงทุกคนนะคะ